คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปไปกันเลยครับ อาจารย์โลก ที่ที่ถ่ายอยู่นะครับที่สีรออยู่ ครับ อยู่ที่เก่านะครับ ที่เก่า โอ้เราเก็บไปให้เนาะครับ เพราะว่าได้ ประสานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าสิมา ตามต่อตัวเลขของพระอาจารย์อยู่ที่เก่านะครับ ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
จ้าเจริญสุขจ้ะ
โอ้อันงวดว่างหันแหม่เสียดาย <laughs> บ่แม่น บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ หลังจากที่ลงเลขอันนั้นไปแล้วนี่เลข เป็นเลขกำลังวันของอาจารย์เนาะที่ให้ตอนหลังหกหนึ่งไหม
อืม
แต่ว่าเอ่อที่ที่ลงไปกับเขาอยู่เขาเลขวิ่งนะครับ เขาวิ่งหก เนาะอาจารย์
จ้ะ
วิ่งวิ่งหก ที่นี่ งวดที่แล้วนี่ เป็นงวดแรกนะครับ ที่แอดมินได้มาไทยทำ เราตัวเลขของอาจารย์นี่กับเขาเลยนะครับก็คือเขา เป็นเลขสูตรสูตรแบบใดอาจารย์สูตร
สูตรตั้งแต่กำลังมันจะโดนแล้วครับเห็นมาตลอด
กำลังวันบ่ อ๋อเห็ดมาแต่โดนแล้ว
อืมแต่โดนแล้วหลายปีแล้ว
ครับ กับเพิ่งสิได้ เผยแพร่เพิ่งสิได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะ
จ้าจ้า
ครับกับเขามาตลอดเนาะอาจารย์เนาะเดินดีตลอด
จ้าจ้า
สำหรับงวดนี้ ของอาจารย์นี่เฮ็ดไว้แล้ว แม่นบ่ครับ
เขียนไว้แล้วล่ะโยม
โอ้เฮ็ดไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วตั้งแต่หวยออกพุ่นน่ะ
โอ้หวยออกเฮ็ดได้เลยเนาะครับ
อืมห้าโมงก็เฮ็ดได้เสร็จแล้ว
อืมเพราะว่าเป็นเลขสูตรนะครับ เป็นเลขคำนวณ
จ้ะ
บ่แม่นเลขฝัน อาจารย์ว่าเรื่องงวดที่แล้วให้ฟังหน่อยนะครับ
อืม
ตัวเลขเนี้ยที่มาบอกผมตอนหลังว่าหกหนึ่งเนี่ยสูตรนี่บอกครับ
ก็สูตรเดียวกันนี่แหละบ่มีสูตรอื่นนะสูตรประจำนี่แหละ
อืม อ๋อสูตรประจำ
อืม
ส่วนมากของอาจารย์นี่สิมีอยู่ประมาณ จักหางครับ
บ่หลายหางบ่ ถ้าเน้นๆข้างล่างมันสิมี ชุดเดียวที่ชั่วสองบ่เกินสอง
โอ้ อ๋อ
ข้างบนก็บ่เกินสี่ล่ะ
อันนี้อาจารย์ที่แยกบนรางให้เลยบอกครับ
จ้าจ้า
มีเลขวิ่งมีบนรางมีสามตัวเนาะ
จ้า
เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่า อัน เว้าโดน <laughs> เอาให้ให้เบิ่งเลยเนาะอาจารย์
จ้า
ครับอ่ะเอาด้านนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเลย
แล้วงวดนี้ก็วิ่งสองบนเด้อ
อาจารย์ว่าจังไดก็ครับ
เอองวดนี้ก็ งวดวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยวิ่ง บนสอง
อันนี้อาจารย์แยกบนมาเลยบอกครับเลขวิ่ง
จ้าจ้าจ้า
ครับ
มีสองสองสองหกจับคู่สองสองสองหกสองสามสองห้า
ครับ
ข้างล่างไอ้วิ่งหา เน้นหาแปด
จับ จับจับคู่ได้ห้าแปดกับหนึ่งห้า
จ้า
ครับ สามตัวของอาจารย์นี่มีชุดเดียวหางเดียว
จ้ามีชุดเดียว
สองสองสาม
อ้าวโยมไปรวยเด้อ <laughs> ลำด้วยลำด้วยงวดนี้วันที่สิบหก
อ่า ครับ ครับอาจารย์อาจารย์มันมันใจตัวไหนครับคิดคิดว่า
อืม
ตัวมักครับตัวตัวตัวมักของอาจารย์มักตัวใดครับในจำนวนที่จับคู่แล้ว
อืม มัก สองสองอ่ะ
มักสองสอง
จ้ะ
อันนี้ข้างบน
ตัว เนี่ยข้างบนอย่างเดียวตัวกันก็มีสองสามแค่นั้นละ
โอ้ครับ
จ้ะ
เรา ข้างล่างได้ครับ
ข้างล่างห้าแปดตัวเดียวชัวร์
โอ้อาจารย์เดี๋ยว วงกลมให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับตัวตัวมักเนาะครับตัวนี้ ครับ เอา ห้าแปด ข้างบนเนี่ยครับสองสองนั่นก็
สองสองกับสองสาม
อืมครับเอา เดี๋ยวที่อธิบายให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สูตรนี้เดินดีตลอดนะครับแต่บ่ค่อยมีโอกาสได้ ออก YouTube นะครับมีช่องแอดมินมาไทยนะครับก็เลย แต่สีแบ่งปันไปให้กับ ทีมงานน้ำนะครับทีมงานที่เป็นทีมงานของ ทั้งช่องนะครับ แบ่ง ก็แล้วแต่เพิ่นที่นำไปลงหรือบ่ลงให้นะครับแต่ว่าส่วนของแอดมินก็ติดตามอาจารย์คือเก่าแล้วครับอาจารย์เพราะว่าเลขมาทายงวดแรกมันก็เข้าเลยเนาะ
จ้ะ
อ่าบ่เคยหลุด แต่ก่อนนั่นก็เข้ามาตลอดอาจารย์เฮ็ดแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้นำเผยแพร่ นะครับ แต่งวดนี้เป็นงวดที่สองเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องถ้ามักถ้าชอบก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเด้อครับเด้อ ก็เที่ยวนี้อาจจะได้ลงหลายช่องอาจารย์เพราะว่าทีมงานก็ ให้แชร์คลิปให้อยู่นะครับผมก็สิแชร์ไปให้ ช่องทีมงานหลายๆช่องนะครับเพิ่นได้ นำเสนอนะครับ อันตัวเลขเขาสุงวดสุงวด บ่นำเสนอก็บ่มีคนฮู้ดอกเนาะอาจารย์
จ้าจ้าจ้า
ต้องนำเสนอจังซี่ละถ้าบ่นำเสนอพี่น้องบ่เห็นก็บ่ฮู้ละว่าให้ถูกนะครับเพิ่นก็ไปเบิ่งช่องที่ เลขที่เพิ่นเคยให้มันถูกอาจารย์นั่นอาจารย์นี่นะครับอันนี้เป็น ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองอาจารย์มั่นใจ ห้าแปดที่สุดล่างนะครับอันนี้ระบุมาให้เลยบนล่างนะครับแต่ว่าที่กันช่องผู้ที่มักตัวเลขอะอย่าซื้อหลายเด้อครับเด้อลางเทียห้ามัน ไปลางไปออกบนบนมาออกลางนะครับอันนี้อาจารย์ให้กลับน้ำบ่ครับ
ตามหลักๆไม่ต้องกลับก็ได้จ้ะ
โอ้ลางไม่ต้องกลับก็ได้
จ้ะ
ครับลางนี่มีอยู่สองหางแค่นั้น บนนี่มีอยู่สี่หางสามตัวกับมีหางเดียวนะครับ ครับตัวเลข งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อครับเด้อ อาจารย์มีอย่างที่
อ้าวไปรวยไปรวยได้โยมเด้อญาติโยมทั้งหลายจ้ะ
ฝากถึง อาจารย์ว่าบ่ค่อยเว้าหลายนะครับ เราบอกแต่ว่าเอาไปรวยเด้อเอาไปรวยนะครับจังไดกะ รวยๆไปน้ำกันนะครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเด้อทางช่องก็เป็น สื่อกลางนะครับส่วนอาจารย์ก็เป็นแนวทางให้นะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับตัวเลขไม่ได้หลายตัวนะครับไม่ได้หลายตัว เราอาจารย์ก็แยกมาให้พร้อมนะครับ บนล่าง เลขวิ่งบนก็คือสอง วิ่งล่าง ห้า ถ้า เอฟ ซี แฟนช่องมักก็เอาเป็นตัวยืนได้นะครับเอาเป็นตัวยืนเอาไปลูดเลยนะครับสองเนี่ยลูดบนไปเลยนะครับ ล่างนี่ก็ลูดห้าไปเลยนะครับ ถ้าบ่มักตามที่อาจารย์จับคู่ให้นี่ก็ เอาไปจับคู่กับตัวอื่นเบ้างนะครับเนาะเพื่อตัวเลขมันสิ ตามถือใจนะครับถือใจตามที่มักนะครับส่วนของอาจารย์เพิ่นจับให้มีแค่นี้นะครับ งวดที่แล้วเข่าหกหนึ่งนะครับหนึ่งหกนะครับเลขวิ่งกับเข่าทั้งสองตัวนะครับวิ่งเข่าทั้งสองเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเลยมันบ่อาจารย์ตั้งแต่เฮ็ดมา
จ้าจ้าบ่พลาดเลยจ้ะ
ครับ จับคู่นี่มีพลาดแน่บ่ตั้งแต่เฮ็ดมา
บ่บ่บ่พลาดเลยจ้ะ
บ่พลาดจักเทียโอ้สุดยอดเลยครับนี่ละ
จ้า
แอดมินหัวแต่มา พ่อครับอาจารย์เนาะครับ
อืม
แบบว่าเป็นหยังครับก็เริ่มเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนะครับ ติดตาม อาจารย์วัดโพไว้เด้อครับเด้อ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ที่ให้แนวทางนะครับ ครับแต่
มาให้ญาติโยมร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนนะจ้ะ
ครับสาธุสาธุครับ ครับสมัครถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเด้อครับเด้อนี่เป็นตัวเลขของ พระอาจารย์วัดโพนะครับอาจารย์วัดโพนะครับตัวเลขตามนี้นะครับ งวดนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่
ทุกคนทุกคนนะจ้ะ
ครับสาธุสาธุครับ ครับสมัครถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเด้อครับเด้อนี่เป็นตัวเลขของ พระอาจารย์วัดโพนะครับอาจารย์วัดโพนะครับตัวเลขตามนี้นะครับ งวดนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาทายทำนะครับงวดแรกก็เข้าไปแล้วนะครับตัวเลขบ่ได้หลุดนะครับ พระอาจารย์ครับลืมลืมถามอันนึงครับ มี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเพิ่น อยากได้เบอร์โทรพระอาจารย์นะครับเพิ่นอยากร่วมทำบุญอยากโทรมาเป็นการส่วนตัวจังซี่นะครับพระอาจารย์สิให้เพิ่นบ่เบอร์โทรครับ
เอาไว้ก่อนก็ได้โยมบ่เป็นหยังดอกเอาไว้งวดนี้ช่วยๆจังค่อยงวดหน้าค่อยเอา
โอ้ โอ้ครับเพราะว่าถ้า ถ้าให้เบอร์โทรนี่อาจารย์อยากรับบ่ไหวติ
จ้า
โอ้ครับเอาครับก็ตามตามนั่นนะครับอาจารย์ยังบ่ให้เบอร์โทรนะครับส่วนพี่น้องอยากร่วมทำบุญนะครับตอนนี้ก็มีหม่องสร้างอยู่นะครับมีหม่องสร้างอยู่แต่ว่า ก็ยังยังยังบ่ต้องทำบุญก็ได้นะครับเนาะเอางวดนี้ไปเบิ่งก่อนนะครับเอางวดนี้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งก่อนเดี๋ยวแอดมินสิพายางไปเบิ่งหม่องเพิ่นที่กำลังเฮ็ดอยู่ที่จริงวัดนี่ก็เฮ็ด อ่าเฮ็ดมาหลายอย่างแล้วนะครับวัดนี่บ่แม่นวัดน้อยนะครับเป็นวัดใหญ่วัดที่สมบูรณ์ทุก อย่างแหละครับเหลืออยู่ที่พระอาจารย์เพิ่นอยากสร้างก็คือ องค์พระประธานคุณเด้เพิ่นบ่อยากได้อันน้อยเด้องค์พระประธานนี่เป็นล้านนะครับเป็นล้านเขาสิสร้างได้นะครับองค์พระประธานเพิ่นว่าอยากสร้างนี่ครับด้าน ข้างหลังนี่ครับเป็นองค์ใหญ่ๆตั้ง รถผ่านไปผ่านมาคนที่ได้เห็นนะครับอันนี้ค่อยว่ากันนะครับก็ รอเบิ่งตัวเลขของพระอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับงบประมาณในการก่อสร้างนะครับในการก่อสร้างนี่ก็เก็บ เก็บเล็กผสมน้อยมาเฮ็ดนะครับนี่กระเบื้องเก่านะครับเอามาเฮ็ดอ่าก็เฮ็ดบูรณาการวัดนะครับบูรณาการไปเรื่อยๆนะครับก็เฮ็ด จังซี่แหละครับก็ คือเอางบเล็กๆน้อยๆนะครับมีเงินเล็กๆน้อยๆเพิ่นเอามาเฮ็ดนะครับกระเบื้องนี่ก็ลายบ่คือกันเด้อครับเห็นบ่ มันเป็นกระเบื้องเหลือกระเบื้องเก่า แม่นว่าลูกพี่ เป็นเป็นกระเบื้องเก่าบ่
เบื่อเก่ากับเบิ่ง
กระ โอ้ตาเลียตนวัดเถอะ <laughs> เอาเดี๋ยวตาม
เอาที่ว่าทิ้งไว้ซื่อ
เออถามอย่างนั้นถึงมา
ๆมัน
อ่า
ได้ ประโยชน์เพื่อแตกทิ้งซื่อๆนะ
ถวาย ปูนถวายอันนั้นดอกให้ถือเลขก่อนเด้อ <laughs> อ๋อนี่ครับ
เรียกรู้
นี่ครับนี่เฮ็ดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละครับ
เฮ้ยเราสิเฮ็ดอันนั้นอยู่นั่น
ฮะเราเฮ็ดหยัง
เขาสิเฮ็ดนั่นอยู่แล้วล่ะ
เฮ็ดอันไหน
คนสงมันน่ะหมองล้อมอ้อมต้นหมองต้นโพธิ์นั่นอยู่ละ
โอ้หมองต้นโพทั้งพุ่นอ่ะ
แม่นบอกก็เหลืออยู่
โอ้ มีมีบล็อกเหลืออยู่
ขุดเราเราเฮ็ด
อ๋อสิสิเฮ็ดกุดหลังหนึ่งบ่
เอาละต้องเฮ็ด
อืม เพราะว่าตอนนี้พระอยู่นี่ทั้งหมด แปดรูปนะครับแปดรูปแบบเพิ่นอยู่ กุฏนี่คือที่วัดนี่สิบ่ค่อยเป็นกุฏนะครับจะเป็นตึกจังซี่เลยนะครับเป็นหลังใหญ่ๆแล้วก็เป็นห้องเพิ่นก็สิอยู่เป็นห้องนะครับซึ่ง พระคุณเจ้าหลังเทียเพิ่นก็บ่อยากขึ้นไปอยู่ข้างเทิงมันมันมันสูงนะครับมันสูงเพิ่นอยากอยู่ข้างล่าง แต่ว่าที่เพิ่นเห็นสร้างเพิ่นว่าสิเฮ็ดกุฏ สิเฮ็ดกุฏให้พระอาจารย์อยู่ทางคุณอยู่หลังหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาตัวเลขก็ได้แล้วนะครับตามนั้นนะครับตามที่พระอาจารย์ ได้ให้แล้วนะครับซึ่งตัวเลขนี่เป็นเลขสูตรนะครับแอดมินเดินทางมาช้าหน่อยนึงเพราะว่าเอ่อก็ไปถ่ายทำหม่องอื่นก่อนหลายมือนะครับแต่มือนี้เป็นวันที่ห้านะครับมือเขาถ่ายทำคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณานะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งว่าตัวเลขนี่ เอ่อมักบอหรือว่าบ่มักนะครับถ้ามักต้องค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อครับเด้อทางช่องของเขาก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับกับพระอาจารย์นะครับแต่เลขสูตรของพระอาจารย์นี่แอดมินมั่นใจอยู่เด้เพราะว่า เราบอกว่าเข้ามาตลอดนะครับแต่บ่มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วมักแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ